สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PONKOWCH Channel กันนะจ๊ะ วันนี้จะพามาสำรวจบ้านว่าในบ้านมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีน้องด้วย ขอติดกระดุมเสื้อก่อน ค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมบ้านกันนะ ไปกันเลยค่ะ ที่แรกก็ จะแนะนำเป็นสถานที่นอกบ้าน แค่นั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบตจะหมดปะ สิบเจ็ดโอเคสิบเจ็ดก็ไปได้นิดหน่อย อุ๊ย อย่ากระโดดไปค่ะ ซึ่งสถานที่นอกบ้านก็เดิน ไปประมาณนี้นี่ เขากำลังเดินออกนอกบ้าน แบบนี้นะ ไปค่ะ นี่เราก็เดินออกมาข้างนอกบ้านแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ โล่งว่างเราจะไม่มีอะไร ก็ประมาณฮันยองอาเซโยฮันยองอาเซโย ก็ตรงนี้ ส่วน เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ ส่วน ข้างๆบ้านฝั่งนี้ก็ก็จะเป็นไร่ ธรรมดา ที่เห็นยางนี้ก็ยางตาเรา อาจจะเสื้อรถตรงนี้ก็คืออ่างน้ำ มันเป็นน้ำฝนที่แบบ เอาไว้ล้างมือแล้วก็แบบเอาละวะ อือหือ พอเด็ดการเปียกเลย เห็นไหม ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น นาของเขาเอ้ย นาไม่ใช่ มันจะ เออเขาเรียกว่า คลองนะจ๊ะ นี่นะมันจะเหมือนนาไหม เหมือนนานะคะแต่ไม่ใช่นานะ เป็น เอิ่มเขาเรียกว่า คลอง ก็มีใบบัวขึ้น ไปค่ะ เดินไม่ถึงครึ่งบ้านนะเพราะบรรยากาศภายนอกก็ประมาณนี้แล้วก็ฝั่งนี้ใช่ไหม ไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ เดี๋ยวลื่นนู้ โอ้ย กิ้งกือกิ้งกือ หน้าฝนก็จะมีกิ้งกือบ้างนะ บางคนก็งงว่ากิ้งกือเหยียบแล้ว ตีนบอกก็น่าจะสำหรับบางคนที่แพ้หรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นห้องนอนตากับยาย ตรงนี้ก็เข้ามาในบ้านเหมือนเดิม ตรงข้างในก็จะเป็นห้องครัว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเป็นสตูดิโอ